สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะฮะ 4 EP ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของการเพิ่มมูลค่าสินค้าแต่งตัวเรียบร้อยนะครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วทีนี้เราต้องมาต่อกันว่าเมื่อแต่งตัวแล้วเราต้องมาสร้างแบรนด์ สไลด์เนี่ยน่ารักหน่อย น่ารักเป็นพิเศษเดี๋ยวไปดูเอาแล้วกันนะว่าสไลด์หน้าตาแบบไหนนะครับ ก็ตีว่าเป็นการสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรกันแล้วกันนะครับ การสร้างแบรนด์สินค้าเกษตรเนี่ยครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้เป็น case study จำลองขึ้นมานะไม่มีอยู่จริงนะครับชื่อว่า Organic Farm นะครับคอนเซปต์เขาเนี่ยเขาชื่อบริษัทว่า Organic Harmony Farm ครับ คอนเซปต์เขาคือเป็น Sustainable Success Story ครับเรื่องราวความสำเร็จเกี่ยวกับการทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะครับยกตัวอย่างเลย Success Story นะครับด้วยความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ต่อแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ครอบครัวเทอร์เนอร์ก็เลยก็ว่าไปนะท่านอ่านจากหน้าจอแล้วกันนะครับแต่หลักๆของครอบครัวนี้คือเขาเน้นย้ำกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ทำให้เกิดสินค้าออร์แกนิกปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภคนะครับและเขาก็บอกว่าเขาวางตัวเองเป็นฟาร์มที่ไม่ก่อผลกระทบใดๆกับสิ่งแวดล้อมและผู้บริโภคครับ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างแบรนด์ คือบอกลูกค้าว่าเรามีประโยชน์อะไรกับเขาคุณค่าเราคืออะไรเมื่อคุณซื้อไปใช้คุณจะได้คุณค่าอะไรกับเราเพราะฉะนั้นถ้าผมซื้อสินค้าจากครอบครัวคุณเทอร์เนอร์ที่ทำ Organic Harmony Farm ไปเนี่ยผมก็จะรู้สึกอิ่มเอมใจว่าทุกเงินทุกบาทที่ผมจ่ายไปเนี่ยมันช่วยให้โลกนี้เดือดร้อนน้อยลง อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างแบรนด์สื่อสารคอนเซปต์ของแบรนด์เพราะฉะนั้นนะครับแบรนด์เนี่ยมันเลยไม่ได้เป็นแค่โลโก้ไงอันนี้ตัวอย่างโลโก้ครอบครัว Organic Harmony Farm นะคุณประโยชน์ต่อสุขภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับ keyword ที่เขาใช้เราเรียก brand message เนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กับคุณค่าที่แบรนด์จะส่งมอบให้กับลูกค้าเสมอนะครับเพราะฉะนั้นไปเช็คง่ายๆเลยท่านเล่า story ท่านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมาเช็คสโลแกนตัวเองดูก็ได้นะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับจะได้เอาไปเปลี่ยนให้มัน match กันนะครับไม่งั้นลูกค้าจะงงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ Key Visual Art ครับสีที่ใช้ทรงที่ใช้นะครับรูปลักษณะต่างๆอย่างในรูปเนี้ยก็ต้องสัมพันธ์กับจุดขายของแบรนด์ท่านเองนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ยกให้เป็น case study นะครับ ทีนี้มาดูว่าโดยนิยามแล้วการสร้างแบรนด์นะครับจะเป็นสินค้าเกษตรหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับการสร้างแบรนด์ข้อที่ 1 ต้องเข้าใจก่อนว่าแบรนด์ไม่ใช่โลโก้ไม่ใช่ชื่อนะครับอันนั้นเป็นแค่องค์ประกอบย่อยแบรนด์จะต้องแสดงถึงเอกลักษณ์เอกลักษณ์คือคำว่าเอกเนาะเป็นหนึ่งแปลว่าชาวบ้านไม่มีก็เรามีนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ชื่อเสียงนะครับเป็นแบบไหนคุณค่าของผลิตภัณฑ์บริการหรือองค์กรที่จะสื่อไปให้กับลูกค้าอันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างแบรนด์นะครับ อันที่2คือในด้านการเกษตรเนี่ยการสร้างแบรนด์จะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความแตกต่างไม่ต้องเกษตรก็ได้การทำ branding เนี่ยมันทำให้เราไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับแล้วมันทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจยิ่งท่านมีใบรับรองต่างๆมีมาตรฐานต่างๆเข้ามาจับด้วยเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นการรับประกันความพึงพอใจนั่นแหละยกตัวอย่างง่ายๆในวันที่เราอัดกันเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งเพิ่งออกสู่ตลาด โทรศัพท์เครื่องนี้ราคาก็เกือบเท่ารถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้องนะครับ ก็มีข่าวในหมู่ geek เนี่ย geek คือพวกที่ลองของใหม่ๆ ก็เริ่มออกมาไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้นะครับเช่นบิดนิดเดียวกระจกหลังแตกแล้วรุ่นที่แล้วยังไม่เป็นอันนี้ยังเฉยๆแต่ล่าสุดมีบอกว่าสายชาร์จที่เป็น USB-C มีการดีไซน์ให้มีระยะห่างของตัววงจรข้างในไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำให้จำเป็นต้องใช้แต่สายชาร์จแบรนด์นี้เท่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ลูกค้าก็ซื้อไป โทรศัพท์แพงสายชาร์จก็แพงแต่เวลาใช้ใช้ไงครับรู้สึกว่ามันภาคภูมิใจที่ได้ครอบครองมันเลยไม่ใช่แค่โลโก้ไงมันเป็นความรู้สึกแบรนด์เนี่ยมันเป็น gut feeling gut feeling คือความรู้สึกในใจที่เราพูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับอย่างคนมาเรียนที่สาขาพี่เองเนี่ยขายของนิดนึงแล้วกันนะครับเวลาเข้ามาเนี่ย เราอาจจะบอกโอ้โหเราสอนดีอย่างนั้นอย่างนี้เลยแต่แบรนด์ของเขาเนี่ยในความคิดของเขาหรือสิ่งที่เขานินทาเราเวลาเราไม่อยู่เนี่ยเขาจะบอกว่า มาเรียนเพราะมันใกล้ห้างอันนี้คือแบรนด์เรานะครับเพราะฉะนั้นท่านในฐานะผู้ประกอบการท่านก็จะไม่ต้องรู้ว่าคนพูดถึงแบรนด์ท่านอย่างไรการจะรู้ได้ว่าคนพูดถึงแบรนด์ท่านอย่างไรท่านต้องเปิดโอกาสให้เขาด่าแบรนด์ท่านเยอะๆครับนะครับใช้คอมเมนต์ใช้วิธีการส่งข้อมูลเข้ามาก็ได้ท่านจะได้รู้ว่าเขาคิดถึงเราแบบไหนหรืออาจจะให้เขาประกวดการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ในมุมที่แบรนด์ไม่เคยเล่าก็ได้นะท่านจะได้เห็นว่าเขาพูดถึงเราเรื่องอะไรนะครับเราจะได้โฟกัสได้ถูกนะครับผมมีเกมให้เล่นนะครับแต่ไม่ต้องเล่นตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นการอัดไว้ล่วงหน้าท่านลองตอบตัวเองแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมลองเช็คเล่นๆว่าท่านรู้จักแบรนด์ท่านดีแค่ไหนช่องที่1สินค้าท่านชื่ออะไรครับ นะใส่เอาไว้ช่องที่2คือนิยามสั้นๆของสินค้าท่านเองนิยามสั้นๆคืออะไรอย่างเงี้ย คุณประโยชน์ต่อสุขภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เรียกว่านิยามสั้นๆนะครับ ผมเลยให้ช่องไว้นิดเดียวถ้าลองใส่ดูอันที่3คือสินค้าเราไม่เหมือนใครในเรื่องอะไรนะครับไม่เหมือนคนอื่นเลยเนี่ยเจ๋งสุดๆเรื่องอะไรนะครับอย่างน้อยมี 3-4 เรื่องนะครับอันที่4คุณค่าหรือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้จากเราแปลเป็นภาษามนุษย์ปกติคือสินค้าเราไปช่วยอะไรเขานะครับไปทำให้เขาแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้างและอันสุดท้ายคือสีประจำผลิตภัณฑ์คืออะไรถามว่าทำไมต้องมีตัวสุดท้ายสีเป็นตัวแยกความต่างในกรณีลูกค้าอ่านหนังสือไม่ออกนะครับลูกค้าก็จะแยกจากการจำสีหรือบางทีฝรั่งอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ได้อาจจะจำมาแต่สีอย่างเดียวนะครับซึ่งการใช้งานสี การเลือกรูปภาพได้อยู่ใน EP ก่อนหน้านี้แล้ว ท่านย้อนไปดูได้นะครับ ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรในการเลือกสีที่มันเหมาะกับตัวแบรนด์ของเรา แต่เดี๋ยว EP หน้าจะมาคุยว่าถ้าอย่างนั้นเราวกกลับไปที่ Google Bard อีกรอบหนึ่งนะครับขออนุญาตจะยังไม่ใช้ Chat GPT นะเพราะมันเสียเงินนะครับเดี๋ยววกกลับไป Google Bard อีกรอบหนึ่งว่าถ้าเราจะพัฒนาสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่าจากจุดขายจากแบรนด์ที่เราเขียนมาเนี่ยนะครับรวมไปถึงการหานิยามของสีที่เหมาะสมนะครับการเลือกสีที่เหมาะกับสินค้าเราควรจะใช้คำสั่งว่าอะไรนะครับเดี๋ยว EP หน้าพบกันครับ